ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາເຂົ້າຄົວຄົນຟືນແກງເຫັดปวก เมนูแถมมานี่ นกแซวพี่น้อง โตห้าพันกีบ จุกซาวพัน จักหน่อยข้าพเจ้าจะไปคั่วไว้ปิ้งมื้ออื่นเนาะ
อาจารย์อันที่บ้านนั้นแนวนี้นี่
นี่เห็ดแม่เฒ่าปิ้งไว้ตำแจ่วกินมื้ออื่นเช้า ก่อนเพิ่นสิไปสวนผักเพิ่นเนาะ สิแกงแบบลูกทุ่งพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่มันก็จีกออก เพื่อจะกินสะดวก แกงใส่เกลือแป้งนัวธรรมดาพี่น้อง น้ำถ้วยเดียว บ่ได้ใส่หลายเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำนะ
กินอยู่ตลาดเฮานี่เหมือ
น้อย พี่น้อง หัวสิงไคมักเผ็ด
มาแต่หลักสาวบ่ฮะ บ่มันมาอยู่ก่อนนี่แล้วบัก
เกลือแป้งนัว จบข้าวพี่น้อง น้ำถ้วยหนึ่ง
สาวแต่ว่ามันยัน
เวลาเราแกงน้ำมันก็จะออกเองพี่น้อง ล้างใสสะอาดปิ้งแล้วพี่น้อง พร้อมลงหม้อนี่เตรียมไว้ปิ้งมื้ออื่นเช้า ครัวสำเร็จแล้วพี่น้อง ก็ง่ายๆ ค้าง ค้างบัดเดียวเลย เอาเห็ดใส่หม้อค้างเลยพี่น้อง ถ้าแต่มันฟดแล้วก็ซีมได้เลย แล้วเอาผักอีตู้ตบท้ายถือว่าสำเร็จ พร้อมซีมแล้วพี่น้อง เห็นบ่เวลาเราอันนั้นน้ำมันจะขึ้นเองพี่น้องใส่ถ้วยเดียว
กินได้จางมาหลายอยู่
แกงง่ายๆแบบนี้แล้วพี่น้องเอ้ยบ่ยุ่งยาก คันไผมักขมก็เอาผักไส้ใส่ นี่ข้าพเจ้าบ่ใส่ผักไส้ ใส่แต่ผักอีตู้พี่น้อง พร้อมปรุงแล้ว หลังจากสุกแล้วก็นี่แหละสีสันมาแบบนี้เลยได้พี่น้องเอ้ย พร้อมตักเสิร์ฟกินแลงแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ แกงเห็ดปวกบ้านนาครัวควนฟืนบ่ต้องพิถีพิถันบ่ต้องยุ่งยาก แกงง่ายๆแซ่บๆพี่น้องเอ้ย เอามาเบิ่งขั้นตอนการกินเลยพี่น้อง เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดตักให้เลย เออเบิ่งซันตากินแกงเห็ดปวกพี่น้อง มากินแลงนำกันเด้อ เอฟ ซี ทางฝรั่งเศสผม เอฟ ซี ทางปากซัน เฮ็ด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 ตัวอาดเอาขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตาม เออ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ซันตาแน่เนาะ เอาสดสดเฮ็ดก้มลง สำหรับทริปนี้ขอจบก่อนกินก่อนพี่น้องบ่ทันเพิ่นนะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ สบายดี บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายแน่ บ๊ายบายแน่ บ๊ายบาย เอาสดสดสดเอาสดซ้ำท้ายซะ